สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเมธาสิทธิ์สุขศรีเลขที่ 11 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธนวันแก้วจันทองเลขที่ 24 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงนันทสุวรรณบำรุงเลขที่ 27 ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กหญิงประชารักธรรมเลขที่ 20 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงสารชินวงศ์เลขที่ 37 ค่ะ
สวัสดีครับ เด็กชายบรรณธรนาวิกวตารเลขที่ 6 ครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงปพิชยาบุญเฉลย เลขที่ 28 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงพัชรภาวุฒิจิตเลขที่33ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบรรณธรนาวิกวตารตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช บริเวณสระล้างดาบศรีปราดตอนนี้มีเด็กชายเมธาสิทธิ์สุขศรีกำลังวิ่งแก้บนอยู่ครับ
สระล้างดาบศรีปราชญ์เป็นสระน้ำเก่าแก่ จากตำนานเชื่อว่าเป็นสระที่ใช้ล้างดาบเล่มที่ใช้ประหารศรีปราชญ์ซึ่งเป็นกวีเอกสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่มีความผิดจึงถูกลงโทษโดยการเนรเทศจากกรุงศรีอยุธยา มายังนครศรีธรรมราช เมื่อศรีปราชญ์ทำความผิดอีกครั้ง จึงถูกพญานครศรีธรรมราชสั่งประหารชีวิต
แต่เดิมสระล้างดาบศรีปราดเป็นสระที่ใหญ่และกว้างตั้งแต่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดปัจจุบันถึงโรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราช แต่ต่อมาเกิดตื้นเขินและบางส่วนถูกตัดเป็นถนน โดยสระล้างดาบที่เหลืออยู่ในปัจจุบันอยู่ในบริเวณโรงเรียนกัลยาณี
ต่อมาได้ยกระดับเป็นโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช และย้ายมายังที่ปัจจุบันเมื่อพุทธศักราช 2478 มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชในปัจจุบัน โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชยืนหยัดอยู่อย่างสง่างามคู่นครศรีธรรมราชมามากกว่า 95 ปี สร้างสรรค์คุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ต่อเยาวชน สังคม ประเทศชาติ มาจนถึงปัจจุบัน พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ